จบแล้วอยากไปไหนอะแก
อยากเข้าไม่ชูล่าก็มหิดลฮะทันตแพทย์ครับ
อยากเป็นหมอฟันเหรอ
อยากฟันหมออะไรอะ
หนูได้ทุนกระทรวงการต่างประเทศก็เลยน่าจะไปฝรั่งเศสอะไรเงี้ยก็คือกลับมาทำงานที่กระทรวงเป็นทูต
ก็ยินดีกับน้องไอด้วยท่านทูตสาวรอชมค่ะ จบแล้วอยากไปไหนอะแก
อยากเข้าคณะแพทย์ศิริราชครับ อยากเข้าแพทย์จุฬาแก ผมอยากเข้าแพทย์รามาครับเป็นบาจุฬาครับแพทย์จุฬาครับแพทย์จุฬาแก
คณะแพทย์เหรอครับ รามา
ทำไมถึงแพทย์รามาคะ
มีรุ่นพี่เราก็อยู่ด้วย แล้วรุ่นพี่ก็รีวิวแล้วก็แบบก็น่าอยู่อยู่
จบเตรียมอุดมแล้วอยากไปไหนต่อคะ
ผมเล็งวิศวะจุฬาอยู่อะครับ
อ่าวิศวะจุฬา
อักษรค่ะ
จุฬาเอกอะไรอ่ะแอบถามได้ปะ
เอกละครค่ะ
จุฬาอักษรเหมือนกันค่ะเอกละครจีนค่ะนี่ฮาวนี่ฮาวนี่จันนาลีอ่ะไอ้พูดเป็นด้วยเหรอ
อยากไปศิลปกรรมจุฬา
เล็งนฤมิตศิลป์ของจุฬาแล้วก็มัณฑนศิลป์ของศิลปากรไว้ด้วยค่ะ
อยากไปอักษรจุฬาค่ะ เข้านิติจุฬาค่ะ
โอ้ยอยากเข้าหมอหมอที่ไหนจ๊ะอยากเป็นหมอดูมาด้วยพี่หน่อยจะมีแฟนตอนไหนนะ
แล้วน่าจะเป็นคนสวย
อ่ะหมอหมอที่ไหน
น่าจะจุฬา
หมอจุฬาเออ
ตอนนี้ได้ที่นวัดมสวแล้วครับผม
นวัดก็มีดาราเยอะ แล้วน้องข้าวปั้นก็จะกลายเป็นดาวดวงใหม่ของคณะเอ้ยใกล้ตึกแกรมมี่พอดี
แน่นอน